ต่อไป จะเป็นการนำเสนอ ทักษะ การเล่นกระโดดเชือกแบบ rope skipping ประเภทเล่นร่วมกับผู้อื่นนะครับ เชิญชมได้เลยครับ
ท่าที่หนึ่ง Two in one rope face to face basic jump 1 ผู้ร่วมกระโดดทั้งคู่ยืนหันหน้าเข้าหากันประมาณ1ฟุต ผู้ร่วมกระโดดคนหนึ่งถือด้ามจับเชือกมือละข้าง 2. ผู้ร่วมกระโดดที่จับเชือกให้สัญญาณ Ready Set Go แล้วแกว่งเชือกขึ้นจากด้านหลังในจังหวะ Go ทั้งคู่เริ่มกระโดดพร้อมกัน 3. ผู้ร่วมกระโดดทั้งคู่กระโดดชิดกันจะใช้ท่า Single Bounce หรือ Double Bounce ก็ได้ ท่าที่สอง Two in one rope face to face free turns 1. ผู้ร่วมกระโดดทั้งคู่กระโดดพร้อมกันสองคน เชือกเส้นเดียวกันหันหน้าเข้าหากัน 2. ผู้ร่วมกระโดดที่ไม่ได้จับเชือกให้หมุนหนึ่งรอบทุกครั้งที่กระโดดเพื่อหมุนเป็นวงกลม 3. ให้หมุนด้านขวามือต่อไปให้ครบรอบ ท่าที่สาม Two in one rope side by side basic jump.
1 ผู้ร่วมกระโดดยืนไหล่ต่อไหล่ชิดกันหันหน้าออกโดยคนขวามือจับด้ามเชือกด้านขวาและคนซ้ายมือจับด้ามเชือกด้านซ้าย 2. ผู้ร่วมกระโดดคนหนึ่งให้สัญญาณ Ready Set Go ทั้งคู่แกว่งเชือกจากด้านหลังในจังหวะ Go ทั้งคู่กระโดดพร้อมกัน 3. ผู้ร่วมกระโดดทั้งคู่กระโดดพร้อมกันด้วย Single Bounce หรือ Double Bounce ก็ได้ ท่าที่ 4 Two in one rope Side by side One in one 1. ผู้ร่วมกระโดดคนหนึ่งยืนข้างเชือกโดยมือขวาจับด้ามเชือกขณะที่ผู้ร่วมกระโดดอีกคนหนึ่งยืนโดยเชือกอยู่ด้านหลังเท้าและมือซ้ายจับด้ามเชือก 2. ผู้ร่วมกระโดดคนหนึ่งให้สัญญาณ Ready Set Go และแกว่งเชือกจากด้านหลังในจังหวะ Go 3. คนแรกยืนนิ่งและหมุนเชือกขณะที่คนที่สองกระโดดข้ามเชือก ท่าที่ 5 Two in one rope Side by side Alternating side 1. ผู้ร่วมกระโดดยืนไหล่ต่อไหล่ในท่า Two in one rope Side by side Basic Jump 2. ผู้ร่วมกระโดดคนหนึ่งให้สัญญาณ Ready Set Go ทั้งคู่แกว่งเชือกจากด้านหลังเมื่อได้ยินในจังหวะ Go 3. เมื่อเชือกต่ำลงมาด้านล่าง ผู้ร่วมกระโดดคนที่หนึ่งนำแขนขวาต่ำลงมาและไขว้แขนขวาไปด้านซ้าย ส่วนผู้ร่วมกระโดดคนที่สองกระโดดข้ามเชือก 4. ในรอบถัดไป ผู้ร่วมกระโดดคนที่หนึ่งนำแขนขวากลับมายังข้างลำตัวด้านขวา และให้ผู้ร่วมกระโดดคนที่สองไขว้แขนซ้ายไปยังด้านขวา ผู้ร่วมกระโดดคนที่หนึ่งเท่านั้นกระโดดข้ามเชือก ให้สลับการกระโดดรูปแบบดังกล่าวต่อไป ท่าที่ 6 Two in one rope side by side full turn 1 ผู้ร่วมกระโดดยืนไหล่ต่อไหล่ในท่า Two in one rope side by side basic jump 2 ผู้ร่วมกระโดดคนหนึ่งให้สัญญาณ Ready Set Go ทั้งคู่แกว่งเชือกจากด้านหลังในจังหวะ Go 3. เมื่อเชือกต่ำลงมาที่เท้า ทั้งคู่ให้หมุนเข้าหากันและกัน คนหนึ่งทวนเข็มนาฬิกา และอีกคนหนึ่งตามเข็มนาฬิกา และให้หมุนต่อไปจนกลับหลังแล้วแกว่งเชือกด้านข้างของทั้งคู่ 4. เมื่อเชือกสูงขึ้นจากพื้น ทั้งคู่ยกแขนสูงขึ้น และให้หมุนต่อไปจนหันหน้ากลับด้านหลัง 5. เมื่อเชือกต่ำลงมาด้านหน้า ผู้ร่วมกระโดดทั้งคู่นำมือต่ำลงของแต่ละข้างของตนเอง ขณะที่เชือกกระทบปลายเท้าด้านหน้าโดยไม่ต้องกระโดด 6. ให้ทำซ้ำขั้นตอนที่ 1-5 และกระโดด 1 ครั้งตอนสิ้นสุด 7. ให้ทำซ้ำขั้นตอนที่ 1-5 และกระโดด 1 ครั้งตอนเริ่มต้น ท่าที่ 7 Two in two rope side by side basic jump 1. ผู้ร่วมกระโดดยืนไหล่ต่อไหล่ หันหน้าออก แต่ละคนถือเชือกของตนเอง 2. ผู้ร่วมกระโดดแลกด้ามจับเชือกด้านในซึ่งกันและกัน โดยถือด้ามจับเชือกของผู้ร่วมกระโดดข้างหนึ่ง แล้วจับด้ามเชือกของตนเองอีกข้างหนึ่ง 3. ผู้ร่วมกระโดดให้สัญญาณ Ready Set Go ทั้งคู่แกว่งเชือกพร้อมกันในจังหวะ Go และกระโดดพร้อมกัน 4. ผู้ร่วมกระโดดให้กระโดดพร้อมกันด้วย Single Bounce หรือ Double Bounce ก็ได้ ท่าที่ 8 Two in two rope side by side 360 degree.
1 ผู้ร่วมกระโดดยืนไหล่ต่อไหล่ในท่า Two in Two Rope Side by Side Basic Jump 2. ผู้ร่วมกระโดดให้สัญญาณ Ready Set Go ทั้งคู่แกว่งเชือกจากด้านหลังในจังหวะ Go 3. เมื่อเชือกต่ำลงมาที่เท้า ทั้งคู่หมุนเข้าหากัน ผู้ร่วมกระโดดคนที่หนึ่งหมุนทวนเข็มนาฬิกา และผู้ร่วมกระโดดคนที่สองหมุนตามเข็มนาฬิกา และหมุนต่อไปด้านหลังโดยแกว่งเชือกด้านข้างระหว่างกัน 4. ขณะกลับหลังผู้ร่วมกระโดดยกเชือกขึ้นและดึงเชือกลงด้านหลังเท้าแล้วกระโดดด้านหลัง 5. ผู้ร่วมกระโดดทั้งคู่ยังคงหมุนตัวออกจากกันมาสู่ด้านหน้า ยกเชือกขึ้นสูงแล้วดึงเชือกต่ำลงมายังปลายเท้าด้านหน้า 6. ทำซ้ำขั้นตอนที่ 1-5 แล้วกระโดดหนึ่งครั้งตอนสิ้นสุด 7. ทำซ้ำขั้นตอนที่ 1-5 แล้วกระโดดหนึ่งครั้งตอนเริ่มต้น ท่าที่ 9 Traveler Basic Jump 1. ผู้ร่วมกระโดดหลายคนไม่ต้องใช้เชือก ยืนเข้าแถวเรียงหนึ่ง ห่างกันประมาณสองช่วงแขน ทั้งหมดกระโดดพร้อมกัน 2. ผู้กระโดดเคลื่อนที่ถือเชือกเคลื่อนที่ด้านหลังของแถวผู้กระโดด จากคนหนึ่งไปสู่อีกคนหนึ่ง ทุกคนกระโดดหนึ่งครั้งต่อการหมุนเชือกหนึ่งรอบ 3. ผู้กระโดดเคลื่อนที่กระโดดหนึ่งครั้งต่อช่วงว่างระหว่างผู้กระโดดในแถว ผู้กระโดดเคลื่อนที่กระโดดพร้อมกับคนในแถว